สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาวิเคราะห์ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยอาจารย์อัญชุลีพรนะคะ คลิปต่อไปนี้อาจจะไม่ตรงกับดวงชะตาของบางท่านบางคน เพราะพื้นชะตาของแต่ละคนแต่ละท่านสูงต่ำดีร้ายแตกต่างกันไป แต่พอนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติและการตัดสินใจในอนาคตของท่านได้นะคะ มาค่ะ เรามาวิเคราะห์ภาพรวมๆทั้งเรื่องการเงินการงานกันเลยนะคะ คนลัคนาราศีกรกฎ มีเรื่องว้าวตั้งแต่ ต้นคลิปเลยนะคะ คือเดือนนี้ใครที่ตกงานก็จะได้งาน ท่านจะหาเงินได้ง่าย การเงินจะสะพัดดีมาก ใครที่รอเงินอยู่ในช่องทางต่างๆ ก็จะได้เงิน บางท่านอาจจะได้รับมรดก เงินตกเบิก หรือกู้เงินผ่านจากสถาบันการเงินต่างๆ บางท่านอาจจะได้เงินจากการเดินทางไกลไปติดต่อเจรจาประสานงานต่างๆ หรือได้เงินจากการติดต่อต่างประเทศด้วยก็ได้ และเดือนนี้จะเป็นงานที่หนักและเหนื่อยมากๆ บางท่านอาจจะมีเรื่องที่จะต้องหนักใจ เบื่อหน่ายในงาน หรือมีเรื่องที่จะต้องคิดได้ตัดสินใจเรื่องงาน และท่านจะต้องลงมือทำเองจึงจะสำเร็จ บางท่านช่วงนี้มีความคิด มีไอเดียใหม่ๆ มีความคิดริเริ่ม มีโปรเจกต์ใหม่ๆ สำหรับอนาคตข้างหน้าแล้ว หรือบางท่านอาจจะแต่งกับงานก็ได้นะคะ ระวังจะผิดใจกับผู้ใหญ่ หรือผิดใจกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิง ระวังในการใช้คำพูดในการสื่อสาร อาจจะทำให้ คนฟังแปลความหมายผิดๆไปได้ และนำมาซึ่งความเสียหาย ในด้านชื่อเสียงและก็ธุรกิจของท่าน อาจจะผิดใจกับมิตรสหายหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายและคนในครอบครัวได้ ให้ระวังอารมณ์ของตัวท่านเองด้วยนะคะ ควบคุมอารมณ์ให้ดี บางท่านอาจจะเหนื่อยหน่ายใจกับบุตรบริวารมากขึ้น บางท่านอาจจะได้รับโชคลาภหรือเงินพิเศษจากผู้ใหญ่ และจะมีรายจ่ายมากจากการเดินทางไกล หรือมีหนี้สินที่ต้องรอจ่าย หรือมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินก้อนใหญ่ออกไปนะคะ บางท่านอาจจะได้รับ การช่วยเหลือจากมิตรสหาย ในช่วงเดือนนี้นะคะ จะมีมิตรสหายที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดี บางท่านอาจจะได้ย้ายบ้านซ่อมแซมบ้านตกแต่งบ้านหรือซ่อมรถ มีการเปลี่ยนแปลงรถ ในช่วงเดือนนี้ อาชีพที่ดีเด่นในช่วงนี้คือนักการพูดนักการขาย การติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์การเดินทางไกล ต่างจังหวัดหรือการติดต่อต่างประเทศ ดาราศิลปินงานโซเชียลออนไลน์ งาน ไฮเทคต่างๆนะคะแล้วก็เกี่ยวกับสถาบันการเงินทุกชนิด นักเก็งกำไรหุ้นด้านการสื่อสารและ ด้าน วัสดุเหล็กเครื่องจักรกลทุกชนิด หรือ หุ้นเกี่ยวกับต่างประเทศจะดีมากๆนะคะ ปลายเดือนท่านจะมี ได้มิตรที่ดีเพิ่มขึ้นหรือมีคนมาช่วยส่งเสริมท่าน ต่อไปมาดูแลสุขภาพกันนะคะให้ระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแล้วก็ภูมิแพ้อากาศให้ระวังระบบทางเดินหายใจและระวัง โรคระบาดโควิดด้วยนะคะช่วงนี้ แล้วก็ให้ดูแลระบบช่องท้องนะคะ แล้วก็ระบบสายตา กระดูกสันหลังเอ็นกล้ามเนื้อ ระวังข้อมือข้อเท้าแพลงนะคะช่วงนี้ ต่อไปเรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ คนโสด คนที่จะเข้ามาพบเจอจะเป็นคนที่มีเงินร่ำรวย อาจจะเป็นเจ้าของกิจการกิจการแต่จะเป็นคนโลเลไม่แน่นอนเอาแต่ใจตัวเองและจะไม่ค่อยได้พบเจอกันเท่าไหร่ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว คู่ของท่านจะหาเงินเก่ง และก็ใช้เงินเก่ง และจะเป็นคนเจ้าอารมณ์หงุดหงิดโมโหร้าย ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะคะให้พาคู่ของท่านไปทำบุญถือศีลปฏิบัติธรรมร่วมกัน และทุกๆอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ มาค่ะเรามาเสริมดวงชะตากันดีกว่านะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการตักบาตรทุกวันพฤหัสและก็ทุกวันเสาร์นะคะเพราะว่าช่วงเดือนนี้ ดาวพระเสาร์กับดาวพฤหัสนี่ จะเดินถอยหลังนะคะ แล้วก็ให้ร่วม สร้างวัดวาอาราม ไถ่ชีวิตสัตว์ ถวายโลงศพผ้าห่อศพค่าน้ำค่าไฟ บริจาคเลือด ปล่อยปลาเกินอายุของท่านเองนะคะ แล้วก็ จะเป็นถวายแท้งน้ำ จะเป็น ถวายพัดลม อย่างนี้ก็ได้นะคะ บุญกุศลส่วนนี้จะช่วยค้ำจุนหนุนชู และส่งเสริมให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรค และสิ่งอัปมงคลไปได้ในเร็ววันยิ่งขึ้นนะคะ ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเรา ขออวยพรให้ทุกๆท่าน มีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละด้วยเทอญ สาธุ อย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ